ไม่ว่าจะเป็นเลือดเนื้อเยื่อและกระดูกที่ต้องเอาไปตรวจสอบเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเก็บ DNA เทียบกับญาติคือเจ้าหน้าที่เองเขาบอกเลยทางทีมแพทย์นิติเวชบอกว่าคือถ้าเป็นไปได้อยากให้ ญาติพี่น้องเป็นสายตรงเช่น
อร่อยไหมคะ
พ่อแม่เข้ามาหรือลูก
จะค่อยกินแล้วลูกติดคอ
เข้ามาตรวจเพื่อเทียบ DNA ด้วยกันนะครับถ้าเป็นการตรวจเลือดเทียบ DNA เนี่ยจะทราบผลภายใน1วัน ถ้าเป็นเนื้อเยื่อทราบใน3วันและกระดูกภายใน7วัน ตอนนี้คุณผู้ชมครับทุกคนก็ เราขอใช้คำว่าเป็นผู้สูญหายก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะรอการยืนยันอย่างชัดเจนจากเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะฮะคุณผู้ชมครับตรวจสอบเรื่องนี้แล้วปรากฏว่าเราได้มีโอกาสพูดคุยกับหนึ่งในนั้นก็คือคุณราชันพรหมโต
ใครทำให้ ย่าทำให้
เป็นญาติของ น้องเด็กชาย9 ขวบที่สูญหายคือคุณราชันเนี่ยแกบอกเลยนะบอกว่าพยายามจะหาชื่อหลานอยู่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
กินหมดไหมเนี่ย แซ่บบอ แซ่บบอ อ่ะไม่ตอบล่ะแซ่บบอ อุ้ย พอกินมั้ง